ล่าสุดได้มีการนะฮะสร้างสัมพันธมิตรกันนะฮะได้มีการจับมือกับ
อืม อืม
Foxconn นะฮะสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์
อืม
AI ในประเทศไต้หวันนะท่านผู้ชม
อ่า
นะฮะ เรียกว่าอันนี้เจ๋งนะ Nvidia นะฮะประกาศแผนสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะที่เราในจัง
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นซูเปอร์ไอดอล
นะฮะ นะฮะ ก็เขาบอกว่าสร้างเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์
เออ
AI ตัวแรกในไต้หวันนะฮะผ่านความร่วมมือกับ
ครับ
Foxconn นะฮะแล้วก็รัฐบาลของไต้หวันนะครับเพื่อรองรับงานวิจัยทั้งของรัฐนะฮะและการใช้งานสำหรับภาคเอกชนนะครับโดยทาง TSMC นะฮะจะเป็นหนึ่งในบริษัทที่เตรียมใช้งานซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี้ในการใช้ไว้สำหรับวิจัยแล้วก็พัฒนา
อืม ครับ
นะครับซึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ AI Factory นี้จะมี GPU Blackwell ของ NVIDIA นะครับรวมกันนะฮะประมาณ
อ่า
10,000 ตัว
โอ้หมื่นตัวเลยนะอ่า
หมื่นตัวนะเยอะเลยนะครับแล้วก็ทางคุณ
ครับ
เจนเซ่นหวงนะฮะ CEO ของ
อ่า
NVIDIA เนี่ยก็ได้กล่าวว่าAI เนี่ยนะครับได้ทำให้เกิดการปฏิวัติทางอุตสาหกรรมใหม่วิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับความร่วมมือกับ Foxconn และรัฐบาลไต้หวันนะฮะที่ช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI พร้อมกับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆรวมทั้ง TSMC นะครับทำให้เกิดความก้าวหน้าในยุค
อืม อืม
โลกยุค AI แล้วก็หุ่นยนต์
อ่า
นะฟังดูก็มันคือวิวัฒนาการนะมันก็เปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆนะครับก็บริษัทใหญ่ๆเขาก็ต้องปรับตัวกันตามไปเหมือนกันให้ทันโลก
อืม
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าทำให้ไต้หวันนี่นะฮะโอ้โหนะมีความใหม่ๆแปลกๆนะความทันสมัยนะ ทันยุคทันสมัยแล้วก็รวดเร็วว่องไวนะกำลังจะมีแล้ว
อ่า อ่า ครับ
นะครับ
ครับผมแต่
นะ
ผมก็เลือกประเทศได้ดีนะครับเพราะว่าไต้หวันก็เป็นเบอร์หนึ่งยืนหนึ่งเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เลย
ถือว่าดี
<laughs> อ่า
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ AI ก็ถือว่าไม่ยากนะฮะเพราะมี TSMC อยู่เออ